รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะลุงค่ะ
สวัสดีค่ะพีค่ะ สวัสดีค่ะชิชิค่ะ ค่ะเลขค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับชิชิกับลุงนะคะ ในวิชา ไอ เอส สองค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็คือ four Data to ไอ เอส สองค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าวันนี้ก็มาเห็นชิชิกับลุงในวิดีโอนี้ก็เพราะว่า เรามีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เราได้รู้ความหมายเกี่ยวกับสารเสพติดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฟังเอ่อโทษของสารเสพติดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จากโทษของสารเสพติดกันไปแล้วนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วเพื่อนๆยังอยากจะลองกันอีกไหมคะ
ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะมาฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่เคยใช้หรือไม่ได้เคยใช้นะคะ ว่าสาเหตุของเขานะคะ เป็นสาเหตุอะไรที่เขาต้องใช้หรือไม่ใช้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลตัวอย่างกันนะคะ ว่าเคยใช้สารเสพติดหรือว่าไม่เคยใช้กันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเออปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
ป้าค่ะ
แล้วครอบครัวของคุณใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วคุณเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออแล้วสาเหตุที่เขาใช้กันคือสาเหตุอะไรคะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าผู้ที่เคยใช้หรือไม่ไม่ได้เคยใช้กันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วเอ่อครอบครัวของคุณเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ก็ไม่ไม่ใช้ค่ะ ไม่ได้ใช้เพศแอลกอฮอล์ใช้เฉพาะยาอะไรยารักษาโรคค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วท่านเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอ่อสาเหตุที่เขาใช้กันคือสาเหตุอะไรคะ
รักษาโรคค่ะ
แล้วอะไรคะ
ก็ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่เฉพาะที่มันมีประโยชน์ถ้าไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่ใช้กันค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ได้ครับผม
เออปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
อยู่กับลุงกับป้าครับ
แล้วครอบครัวของท่านมีบุคคลที่ใช้สารเสพติดไหมคะ
เออมีครับผม
ได้แก่ใครคะ
เอ่อลุงครับ
เออประเภทอะไรคะ สารเสพติดนะคะ
ประเภทของมึนเมาเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วท่านเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่ไม่เคยครับผม
อ๋อ แล้วสาเหตุที่เขาใช้กันนี่คือสาเหตุอะไรคะ
น่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องเครียดต่างๆครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เออปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
อยู่กับแม่ค่ะ
แล้วครอบครัวของท่านมีบุคคลที่ใช้สารเสพติดไหมคะ
มีค่ะ
ได้แก่ใครคะ
แม่และตัวเองค่ะ
อ๋อ แล้วได้แก่อะไรคะ ประเภทอะคะ
แอลกอฮอล์ค่ะ
แล้วท่านเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
เคยค่ะ
เออได้แก่อะไรคะ
แอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ
แล้วสาเหตุที่เขาใช้กันคือสาเหตุอะไรคะ
คนรอบข้างมั้งคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เออปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วครอบครัวของท่านมีบุคคลที่ใช้สารเสพติดไหมคะ
มีค่ะ
เออได้แก่ใครคะ
พี่ชายค่ะ
อ๋อ แล้วได้แก่อะไรคะ
เหล้าค่ะ
อ๋อ แล้วท่านเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วสาเหตุที่เขาใช้กันนี่คือสาเหตุอะไรคะ
น่าจะเป็นการอยากรู้อยากลองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
เอาละครับก็สัมภาษณ์เสร็จไปแล้วนะครับสองคนนะครับตอนนี้ก็คนที่สามของเรานะครับ
เอ่อ ปัจจุบันท่านอาศัยอยู่กับใครคะ
สวัสดีครับ
เอ่อ ครอบครัวของท่านมีบุคคลที่ใช้สารเสพติดไหมคะ
ชื่ออะไรครับ ครับผมอ่าคุณ
ก็มีค่ะ
เรียนอยู่ชั้นมอะไรครับ
เอ่อ ได้แก่ใครคะ
ชอบเล่นกีฬาไหมครับ
แล้วประเภทที่เขาใช้นี่คืออะไรคะ
เออเฮ้ย
เบียร์
เออว่าชอบเล่นกีฬาไหมก็ตอบว่าชอบกับไม่ชอบเล่นชอบเล่น
แล้วท่านเคยใช้สารเสพติดไหมคะ
ก็เคยค่ะ
งงเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เอ่อ ได้แก่อะไรคะ
ก็เหล้าบุหรี่
อ๋อค่ะ แล้วสาเหตุที่เขาใช้กันนี่คือสาเหตุอะไรคะ
ก็อยากรู้อยากลอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ได้ดูการสัมภาษณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนเข้าใจว่าสาเหตุอะไรที่เขาใช้สารเสพติด ทำไมถึงเขาต้องใช้ด้วยคะ เอ่อก็อย่างว่านะคะทุกคนนะคะ ก็มีการผิดพลาดไปบ้างนะคะในชีวิต และวิธีที่แก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ อย่าไปยุ่งกับสารเสพติดเลยค่ะ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ วิธีที่ถูกต้องคือเราควรไปปรึกษาผู้ที่รอบรู้หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ต่อไปนะคะเราไปฟังข้อคิดดีๆของกลุ่มพวกเรานะคะ วัยรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติดค่ะ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
มั่นใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแม้ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค มัน